สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งบักเขือเด้อจ้ะ บักเขือเปราะกับบักเขือกรอบม่วงหรือม่วงกรอบเด้อจ้ะ มาอัปเดตว่าตอนนี้พวกนางใหญ่ไปถึงใดแล้วเด้อจ้ะ แล้วตอนนี้พวกนางกำลังเริ่มทยอยออกดอกกำลังติดหน่วยแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเด้อจ้ะ อันนี้บักเขือเปราะเด้อจ้ะนี่ ที่ว่าอยู่ในตู้เนาะจ้ะนี่เนาะ ในตู้ปลูกใส่กระถางจั่งซี้ล่ะจ้ะเนี่ย บ่หลายดอกจ้ะตู้นี่ ปีนี้ปลูกบักเขือบ่หลายน้ำพริกก็บ่หลายจ้ะนี่ สิเบิ่งสิพามาเบิ่งเด้อจ้ะนี่เขือเปราะเด้อจ้ะนี่ พี่ นางกำลังเริ่มออกดอกจ้ะนี่ กำลังเริ่มออกดอก ดอกเทิงนู่น ออกดอกหลายดอกด้วยเนี่ย กำลังเริ่มเอออกดอกแล้วก็จะติดหน่วยแล้วจ้ะเนาะ อยากดูด้านหลังดู กันเด้อจ้ะนี่ ทยอยละ เบิ่งต้นนี้ดู ต้นนี้ออกดอกหลายๆเป็นพวงเป็นพวงเด้อจ้ะ ปีนี้ส่วนมากข่อยสิปลูกไอ้ต้นละกระถางเด้อจ้ะส่วนมากเด้อจ้ะเด้อ ข่อยเพิ่งตัดใบไปให้นางประมาณอาทิตย์ กว่าๆเลยจ้ะนี่นางก็แตกใบใหญ่ขึ้นมาใหม่ กำลังงามอีกแล้วจ้ะนี่ กำลังงาม ทางยางก็แคบแคบจ้ะข่อยเอาไม้มากั้นเพิ่มเอาบักพริกมาไว้ข้างเทิงให้แดดส่องเลยจ้ะก็เลยทางยางเหลือน้อยหนึ่ง นี่จ้ะ เริ่มออกดอก นี่ใกล้จะได้ตัดใบรอบสองอีกแล้วเด้อจ้ะใบเริ่มใหญ่อีกแล้ว ที่แรกเขาว่าสิได้กินหน่วยบ่น้อปีนี้ แต่ว่านางก็เริ่มออกดอกให้แล้วเด้อจ้ะนี่ ก็งามให้อยู่ นี่เบิ่ง อยู่ด้านบนเลยเด้อจ้ะเนาะ อันนี้ต้นเตี้ยๆเด้เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี้จ้ะนี่ อันนี้ต้นน้อยๆเตี้ยๆ แต่ว่ากำลังออกดอกคือกันเด้นี่จ้ะ ดูต้นนี้ พอนางออกดอกแล้วก็สะอ่อนเด้อจ้ะเนาะเฮาปลูกเนาะ เพลิดเพลิน ปลูกแล้วก็เพลินจ้ะ เกือบไปทุกกระถางเลยจ้ะที่ว่าออกดอกนะ ทุกกระถางเลย นั่นพริกดอกจ้ะด้านหลังพริก อันนี้บะเขือกรอบจ้ะม่วงกรอบที่หน่วยลีนๆจ้ะ อันนี้ที่ว่าแยกใส่กระถางปลูกที่หลังเขาตอนนี้นางก็เริ่มใหญ่เลยเด้อจ้ะ หมู่นี้ที่ยุ่งเทิงนี่บ่ได้ตัดใบน้ำเขาดอกจ้ะใบเริ่มยาวแล้ว เบิ่งกระถางนั่นดู ส้นหลังคาตู้เลยจ้ะเนี่ย แต่ว่านางก็เริ่มออกดอกแล้วเด้อจ้ะนี่ข้อยเห็นน่ะ นี่ กำลังเริ่มออกดอกแล้ว ถ้าปลูกอยู่ด้านนอกนี่บ่ได้กินดอกจ้ะ นี่ยังว่าโชคดี มีอันกระจกตู้กระจกปลูกผักเนาะจ้ะเนาะด้านใน เลยได้เปรียบหน่อยหนึ่งจ้ะ กระถางน้อยๆ แต่ว่านางก็ใหญ่อยู่จ้ะเนี่ย ตู้นี้มีแค่นี้ละจ้ะบักเขือเดี๋ยวสิไปเบิ่งอีกตู้หนึ่งด้วยจ้ะ ตู้ด้านหลัง ตู้ด้านหลังก็มีอีกด้านหลังอัน ที่ตู้ใหญ่กว่านี้จ้ะอันนี้ตู้น้อยกว่าเขาเด้นี่ แต่ว่าไว้ปลูกบักเขือ ปลูกบักเขือทุกปีจ้ะ ตู้นี่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งด้านหลังเลยจ้ะ อันนี้ตู้ด้านหลังเด้อจ้ะนี่ ตู้ด้านหลังก็เริ่ม ก็เริ่มออกดอกคือกันเด้อจ้ะนี่ นี่ กำลังออกดอกจ้ะนี่ ดอกตุปุติปิเลยนี่จ้ะนะ นี่ก็บักเขือเปราะแล้วจ้ะบักเขือเปราะ เพิ่นนะ เขือเปราะคือกันจ้ะเทิงๆแถวนี้สองสองแถวนี้มีแต่บักเขือเปราะทั้งนั้นเลยจ้ะนี่ เริ่มงามเริ่มจะได้ตัดใบอีกคือกันเด้อจ้ะเพราะว่าตัดใบพร้อมกัน เออนะ เพิ่งใส่อัน ปุ๋ยไปจ้ะเพิ่งซุยปุ๋ยไปยังประโดดจ้ะรอบแรกใส่ปุ๋ยอันขี้งัว รอบหลังกะ ใส่ปุ๋ยเม็ดจ้ะ นี่ เบิ่งเด้อ นางก็งามคือกันละจ้ะนี่ ใบใหญ่ๆ ใบนางเริ่มใหญ่คือกันเด้อจ้ะ แตกอันคืออันหยังเหรอ แตกแหนงติเหรอ เดี๋ยวสิได้ตัดทิ้งอยู่จ้ะเนี่ย สั่นเดี๋ยวนางสิแย่งอาหารกันเนาะ นะ เบิ่งเด้อ ทางปุ่นก็มีเนี่ยเดี๋ยวจะข้ามไปเบิ่งฝั่งนู้นจ้ะ นี่ กำลังแตก แตกอันออกดอกตุปุติปิเนาะจ้ะเนาะ เราเห็นดอกอยู่กลาง ตอนนี้นางกำลังอันงามเลยจ้ะกำลังงามสะอ่อนจ้ะตอนนี้ อันนี้มีสองต้น กระถางละสองต้น มีสองต้นกับต้นหนึ่งจ้ะ บางทีจะได้แยกออกอันกระถางละต้นเนาะจ้ะเนาะ นางจะได้โตเต็มที่ สองต้นนางก็งามอยู่เด้จ้ะนี่ กระถางละสองต้นนางก็งาม แต่ว่าสิแย่งอาหารกันเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวนางสิแย่งอาหารกัน ดูอันนี้กำลังอันออกดอกกันจ้ะ โอ้ยดูอันนี้ดู ออกดอกหลายๆจักเดี๋ยวล่ะ มองอันยากเนาะ นี่ ออกดอกหลายๆจ้ะ น่ะ ตรงกลาง เห็นดอกหลายอยู่ นี่นี่คืออันนี้ อันใกล้ๆนี่เบิ่ง อันใกล้ๆ ดู ออกดอกหลาย หวังว่าสิติดหน่วยให้ได้กินเด้อจ้ะนี่ได้ติดหน่วยหลายเนี่ย กระถางนี่ สูงกว่าเขา อันนี้ก็ออกดอก ออกดอกคือกันจ้ะพี่ แถวนี้จะเป็นอันมะเขือกรอบด้วยจ้ะ ม่วงกรอบ กำลังออกดอกคือกัน ตะกี้วางอยู่พื้น อันเป็นหุ้มจ้ะ ข่อยก็เลยย้ายมาวางไว้เทิงกระบะ กระบะที่ว่าปลูกบักแตงกวาเด้อจ้ะ นางจะได้อัน ถืกแดดแน่ พอย้ายเข้ามาเทิงนี้แล้ว นางก็เลยยืดขึ้นให้ บักเขือกรอบนี่ปลูกที่หลังเขาดอกจ้ะนี่ นางกำลังงามเหมือนกันจ้ะนี่ เริ่มออกดอกเป็นบางอันจ้ะ เขือกรอบ ม่วงกรอบ เริ่มออกดอกติดดอกคือกันจ้ะนี่ กำลังออก กำลังออกดอก นี่นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งเขือกรอบสีม่วง ออกดอก เขือกรอบนี่กินแซ่บด้วยจ้ะเขาว่า กินกับพริกปลาทูก็แซ่บ พริกป่น ดู กำลังเริ่มเลย บางอันต้นน้อยๆจ้ะ ต้นน้อยๆก็ออกให้อยู่เด้ บางอันน่ะ นี่ นี่ก็เขือม่วงคือกันเด้อจ้ะนี่ ปลูกอันใส่พื้นที่เนาะจ้ะ ประหยัดพื้นที่ เอาวางกระถางแทรกกลางไอ้ต้น กระถางไอ้อหย่างต้นบักแตงกวาที่ปลูกข้างเทิงใส่กระถางกับผักชีจีนเด้อจ้ะ ก็วางใส่กันเลยแล้วบ่มีพื้นที่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็แม่นทั้งแถวเลยจ้ะ แถวนี้ทั้งแถวอันสิเป็นบักเขือม่วงจ้ะเนี่ย พุ่นน่ะ เขือม่วง วางสลับกันเลยพุ่นก็แตงกวาก็กำลังขึ้นจ้ะพุ่น ยาวไปพุ่น จ้ะยาวไปพุ่นเลย ถ้าติดหน่วยให้หลายก็พอกินอยู่ดอกจ้ะ เอาไปนู่นจ้ะ นี่แค่นี้แหละจ้ะบักเขือเบิดแล้ว เขือหมดแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนี่ยจ้ะ และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า